ดูผ่านสื่อของ YouTube นะครับ แล้วก็ในอินเทอร์เน็ต นะครับ ขึ้น Check Engine นะครับ ก็เป็นอาการที่โชว์ว่าน่าจะเสีย นะครับ
ตรวจดูเป็นไงครับโอเคไหม
โอเคครับ ตอนแรกมันคงโอเคมันเหมือนเดิม
ก็มาเหมือนเดิมครับ
ก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วตอนนี้ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากเนี้ย ในช่วงที่เลยระยะเวลาที่จะเกิดว่าในช่วงที่ ต้องวิ่งไปสักระยะนะครับ แต่ก็โดยภาพรวมก็โอเคตอนนี้ อ๋อค่อนข้างตรงเวลานะครับ ตรงเวลาแล้วก็คุมเวลาคุมคุณภาพได้ดีจากที่ดูนะครับ ก็เข้ามาดูตอนเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ คนที่ใช้รถไฮบริดร่วมกันก็ลองดูในเรื่องของ มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเนาะเราก็เรียนรู้กับมัน แล้วก็คิดว่าระบบไฮบริดเป็นระบบที่ไม่น่ากลัว แล้วก็การเปลี่ยนอาจจะไม่จำเจอยู่แค่ศูนย์บริการนะครับ ก็มีแบบทางเลือกเราก็ดูได้นะครับ ประมาณนี้